โรงเรียนอนุบาลท่าแซะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตหนึ่ง ตั้งอยู่ที่หมู่ หก ตำบลท่าแซะ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีพื้นที่ทั้งหมด สิบ ไร่ สาม งาน สิบเจ็ดจุดเจ็ด ตารางวา เปิดทำการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด เดิมชื่อว่าโรงเรียนบ้านท่าแซะ มีจุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ด้านนาฏศิลป์ ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบหก ท่าน แบ่งเป็นการจัดการศึกษาออกเป็นสองระดับคือระดับประถมวัย และระดับประถมศึกษา โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สี่ร้อยห้าสิบห้า คน โรงเรียนอนุบาลท่าแซะ เป็นโรงเรียนประจำอำเภอท่าแซะ ภายรอบนอกบริเวณโรงเรียน ถึงแม้ว่าโดยสภาพอาณาเขตของโรงเรียนจะไม่ติดกับเขตพื้นที่เสี่ยงต่างๆ แต่ก็ต้องเฝ้าระวัง เนื่องจากนักเรียนอาจเป็นกลุ่มเสี่ยงต่อการถูกชักจูง เสพ หรือใช้สารเสพติด เพราะสามารถเข้าถึงเครือข่ายสังคมได้ง่าย และผู้ปกครองวางใจในการดูแลพฤติกรรม ทำให้โรงเรียนอนุบาลท่าแซะ ตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในสถานศึกษา โรงเรียนจึงมีการตรวจสอบและเฝ้าระวังไม่ให้เป็นแหล่งมั่วสุมของอบายมุขต่างๆ โดยใช้หลักยุทธศาสตร์ มาตรการ ห้า ด้าน และกลยุทธ์ สี่ ต้อง สอง ไม่ ซึ่งผลการดำเนินงานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่าไม่พบยอดนักเรียนใช้สารเสพติดในภาคเรียนที่หนึ่งและในภาคเรียนที่สอง จะเห็นได้ว่าหลังจากการขับเคลื่อนการดำเนินงานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการ ตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีกิจกรรมห้องเรียนสีขาว กิจกรรมที่เปิดโอกาสให้กับนักเรียนได้แสดงความสามารถในการทำงานในฝ่ายต่างๆทั้งสี่ฝ่าย โดยทุกคนช่วยกันทำงาน ช่วยกันสอดส่องดูแลซึ่งกันและกัน โดยมีครูที่ปรึกษาคอยกำกับดูแลพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆ และคอยให้คำปรึกษาให้แก่นักเรียน ทำให้ไม่พบยอดผู้ใช้สารเสพติดอย่างเห็นได้ชัดเจน โดยโรงเรียนอนุบาลท่าแซะได้ดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขตามยุทธศาสตร์ ห้า ด้าน ดังนี้ มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนอนุบาลท่าแซะได้ดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ได้จัดประกาศผลงานห้องเรียนสีขาวดีเด่นทุกภาคเรียน และมอบรางวัลหน้าเสาธง ได้ดำเนินโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ จัดการเรียนการสอนและกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดร่วมกับโรงเรียนในเครือข่ายและชุมชน จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติดได้แก่ ค่ายพัฒนาทักษะชีวิต โครงการส่งเสริมศักยภาพด้านดนตรี กีฬา ศิลปะและอาชีพ มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนอนุบาลท่าแซะ มีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีการจัดทำสรุปข้อมูลนักเรียนรายบุคคลทั้งสองภาคเรียน จัดทำทะเบียนรายบุคคล มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน การคัดกรองรายงานและสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด และสรุปรายงานผลการใช้สารเสพติดในระบบคาทาส และในระบบนิสปาอย่างต่อเนื่อง มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนมีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โรงเรียนอนุบาลท่าแซะ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษา มีการกำหนดขั้นตอนในการดำเนินการบำบัดรักษา รวมถึงมีเครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อตลอดจนรายงานผลการดำเนินงาน โรงเรียนอนุบาลท่าแซะได้จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา โดยโรงเรียนได้จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์และแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ โดยมีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานและรายงานผลการดำเนินงาน มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนได้มีการติดตั้งตู้แดงเสมารักษ์และตู้เสมารักษ์ออนไลน์ เพื่อรับเรื่องร้องเรียนปัญหายาเสพติดและอบายมุขต่างๆ โดยมีการกำกับดูแลจากคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ มีการจัดตั้งชมรมคลินิกเสมารักษ์ โดยมีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน การบันทึก และการรายงานผลการดำเนินงาน มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนได้ประกาศนโยบายยุทธศาสตร์ มีแผนงาน โครงการ คำสั่งปฏิบัติงาน และกิจกรรม มีคณะกรรมการดำเนินงาน มีความร่วมมือและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บูรณาการการบริหารแบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน มีการกำกับติดตามและประเมินผล รวมถึงการรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผู้บริหารสถานศึกษาโดยนางนิพาจำนงฤทธิ์ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลท่าแซะกำหนดให้ดำเนินการพัฒนาสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขสู่ความยั่งยืนด้วยกลยุทธ์อนุบาลทีม โรงเรียนอนุบาลท่าแซะได้มีการประชุมร่วมกันวางแผนการทำงานแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานการพัฒนาสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขสู่ความยั่งยืนด้วยกลยุทธ์อนุบาลทีม รวมทั้งศึกษาเอกสารที่เกี่ยวข้องได้แก่ คู่มือแนวทางการดำเนินงานตามนโยบายสถานศึกษาสีขาวจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจุดเน้นการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตหนึ่งรวมถึงคู่มือระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนมีการนิเทศติดตามตรวจสอบและประเมินผลการใช้นวัตกรรมนำผลที่ได้มาปรับปรุงและพัฒนานวัตกรรมให้ดีขึ้นหลังจากนำไปใช้จริงแล้วจะทำรายงานผลการใช้นวัตกรรมและนำไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สถานศึกษาที่มีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขได้แก่โรงเรียนบ้านจันทึงหมู่ที่ห้าบ้านจันทึงตำบลหินแก้วอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร โรงเรียนบ้านน้ำเย็น หมู่ที่ห้าบ้านน้ำเย็นตำบลหินแก้วอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร โรงเรียนบ้านหาดในหมู่ที่สองบ้านหาดในตำบลรับร่ออำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร โรงเรียนบ้านหนองเรือหมู่ที่สิบสี่บ้านหนองเรือตำบลท่าข้ามอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร ซึ่งผลจากการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ส่งผลให้โรงเรียนอนุบาลท่าแซะได้รับรางวัลและมีผลงานต่างๆอย่างต่อเนื่องดังนี้ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติเสมาปปสโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประเภทผลงานดีเด่นระดับทองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดีรุ่นที่หกระดับประเทศเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ สิบสอง เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านการประเมินรอบที่สาม บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดระเบียบแถวประเภทลูกเสือสามัญ เนื่องในโอกาสคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วันนี้โรงเรียนอนุบาลท่าแซะเป็นอีกหนึ่งสถานศึกษาที่เป็นความหวังของนักเรียน ผู้ปกครองและชุมชน ที่เกิดจากการทุ่มเทเสียสละและมุ่งมั่นที่จะจัดการศึกษาให้กับนักเรียนทุกคนเป็นคนดีและคนเก่ง สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ภายใต้การนำของนางนิพา จำนงฤทธิ์ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลท่าแซะ